แก คนนี้หล่อใช้ได้เลยอะ
เฮ้ยอะไรของคุณเนี่ย
ก็ฉันจะจีบนายไง ขอแลกหน่อยดิ ฉันจะได้พานายไปเลี้ยงข้าวไง ไปก่อนนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวนะ ไหนแกบอกว่าผู้ชายคนนี้ยังไงก็ไม่ใช่สเปคฉันหรอก <laughs> ไม่ใช่หรอ
ก็ทำไงได้ล่ะก็เขาดันมาเดินผ่านฉันเองอ่ะ เขาก็ต้องเป็นของฉันสิ ฉันว่านะฉันตกหลุมรักเขาเข้าแล้วว่ะ
เพิ่งเดินผ่านกันเมื่อกี้
อืม นายเลิกงานหรือยัง นายรับปากแล้วนะว่าวันนี้จะไปกินข้าวกับฉันน่ะ ฉันรอหน้าออฟฟิศนะถ้าเสร็จงานแล้วอ่ะก็รีบๆออกมา อ้าวยศ มาสักทีนะไปกันเถอะ
เฮ้ยยศเดี๋ยวก่อน พี่ตามหานายจนทั่วเลยอ่ะเซ็นตรงนี้ให้พี่หน่อยดิ ได้ครับพี่ เฮ้ยนี่แฟนนายเหรอ
ใช่ค่ะเราเพิ่งเป็นแฟนกันอะ
เออไม่ใช่นะครับพี่ พอดีเป็นเพื่อนกันเฉยๆครับแค่จะไปกินข้าวกันเฉยๆครับ
นี่จะอายทำไมล่ะใช่ไหมคะ
ไปกันเถอะ
บ๊ายบาย
เอ้า ไฟเสียวะเนี่ย ฮัลโหลฝน คุณมาช่วยผมเปิดไฟที่บ้านหน่อยดิ มาเร็วๆนะ โอเคครับ
เอายศ ไปทำอะไรข้างบนนั่นน่ะ
ฝน ทำไมคุณมาช้าจังเลยเนี่ย ผมรอคุณเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ช่วยผมเปิดไฟก่อนเร็ว
เอออันไหนอะ
อันขวา
โอเค เอา
ขอบคุณคุณมากเลยนะฝนที่มาช่วยผมเปิดไฟอ่ะ ไปเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าว
ไป ไปดีกว่า นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่นายเลี้ยงข้าวฉันน่ะ ฉันจะสั่งให้เยอะๆเลยแล้วก็กินให้หมดไปเลยแล้วก็
ยศคะ คุณน่ะหายไปไหนมาทั้งวันเลยคะเนี่ย ฉันโทรหาคุณทั้งวันเลยนะ คุณน่ะไม่รับสายฉันเลยอ่ะ
เอ่อ พอดีโทรศัพท์ผมปิดเสียงอยู่อะครับ
อืม เออแล้ว นี่ก็เย็นแล้วนะคะ คุณจะออกไปไหนเหรอ ไปไปกินข้าวกัน
อืม คุณ เขาเป็นใครอะ
เขาตามจีบผมอยู่
ไปกันเถอะค่ะยศ
ตอนนี้ผมคิดว่าระหว่างเราคงจบแล้ว แต่
นี่นาย นายไม่สบายอ่ะทำไมไม่บอกฉันสักคำอะฮะ ฉันจะได้มาดูแลนายไงแล้วก็จะได้หายเร็วๆว่า
ก็ ครั้งที่แล้วผมเห็นคุณรีบไปขนาดนั้นน่ะ ผมก็เลยคิดว่าคุณอยากอยู่คนเดียว คิดว่าคงไม่กลับมาหาผมแล้วอะ
นี่แน่ ก็ฉันน่ะเจอศัตรูเบอร์หนึ่งเลยนะ ฉันก็เลยรีบไปหาเพื่อนไปปรึกษาเพื่อนว่าฉันจะจีบนายยังไงให้ติดไงเล่า เฮ้ย อืม มากินโจ๊กกันเถอะ ร่างกายจะได้อุ่นๆ จะได้หายเร็วๆไง
แล้ว คุณยังจะเหมือนเดิมกับผมอยู่ไหมอะ
ฮะ นี่ฉันยังอบอุ่นไม่พออีกเหรอ มามามาเดี๋ยวฉันจะป้อนนายเองนะอ้ามอืม เอาอีกคำนะ คำนี้เอาใหญ่ๆเลย มา อ้ามอืม <laughs> นายนี่น่ารักจังเลยเนาะ ยอดฉันมาแล้ว ว่าแต่เรียกฉันมา มีอะไรเหรอ
ผมแค่อยากจะแนะนำคุณให้เพื่อนผมฟังหน่อยอะ นี่คือผู้หญิงที่ผมตามหา และผมจะไม่มีวันปล่อยให้เธอหายไปไหนอีก ใช่ไหมที่รัก
เย้